ขอบคุณค่ะ ที่ทำให้เหลวแหลกแต่วันนั้น รู้สึกว่าชีวิตหนึ่งอะที่เราทำเขาเกิดมา เขาจะต้องไม่รับชะตากรรมกับกับแม่แบบนี้
เพราะชีวิตเนี่ยติดการพนัน
ใช่ค่ะ การที่เล่นการพนันตอนนั้นหน่อยก็คงคิดว่ามันรวยเร็ว
ประเภทไหนครับ
หน่อยเล่นดัมมี่
ดัมมี่
<laughs> เล่นยันคลอดเลยค่ะ
บ่อยขนาดไหน
ทุกวัน
ทุกวันแล้วรู้ตัวตอนไหนว่าเราติด
รู้ตัวตลอดว่าติด
ติดอยู่นานขนาดไหน
สามปีเลยอะค่ะ
โหหน่อยนั่นคือนานมาก
เล่นจนแบบเป็นหนี้จนไม่ไหวจนต้องกู้รายวันแฟนไม่รู้
นานขนาดไหนครับที่ไม่ได้บอก
จนเขาต้องมาตามทวงเพราะว่า
แล้วมีปัญหาครอบครัวไหมอ่ะ
เขาเป็นคนมีเหตุผล เขาก็บอกว่าเริ่มใหม่
อืม
เขาก็ไปหายืมเงินเพื่อนมาใช้หนี้ให้
แต่ได้ข่าวว่ามันมีเหตุการณ์ที่หนักมากเลยนี่
ระเบิดปิงปองค่ะ มาปาหน้าห้อง <laughs> ตกใจค่ะ
ตกใจไหม เป็นเพราะระเบิดปิงปองเราถึงตื่นไหม
เป็นเพราะครอบครัวค่ะ เป็นเพราะแฟนมันเหมือนแบบพอเดือดร้อน แล้วคนที่เดือดร้อนคือเขา เขาต้องไปหามา มาช่วยเราอะ
ก็เลยตัดสินใจออกเลย
ออกเลยนะคะ
ไม่กลับไปเลย
ไม่เลยค่ะ เรารู้สึกสงสารคนที่เขาอยู่เพื่อเราอะตอนนั้นมีลูกคนเดียว เราก็เลยมีความรู้สึกว่าชีวิตหนึ่งอะที่เราทำเขาเกิดมา เขาจะต้องไม่รับชะตากรรมกับกับแม่แบบนี้
ถ้าวันนี้เรายังเล่นอยู่เราจะมีวันนี้ไหม
ไม่มีแน่นอนค่ะ
ย้อนกลับไปได้อยากจะบอกอะไรกับตัวเองในวันนั้นครับ
ขอบคุณค่ะ ที่ทำให้เหลวแหลกแต่วันนั้น <laughs> ไม่เสียใจเลย เพราะว่าถ้าเราไม่เหลวแหลกในวันนั้น เราจะไม่รู้เลยว่าชีวิตเหลวแหลกมันเป็นยังไง ต้องขอบคุณความล้มเหลว
ครับ
ขอบคุณที่นิสัยไม่ดีมาก่อน
อืม
แล้วพอณวันนี้พอเรายืนได้แล้วอะมันทำให้เราระวังได้หมดเลยว่าเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงให้ชีวิตมั่นคงแล้วก็ไม่ล้มค่ะ
ครับ